อยู่ป่าก็จะต้องกินอาหารป่านี่ครับ เราจะตัดดูว่าไม้ไผ่แถวนี้มันจะมีวุ้นไหม ก็เราจะตัดดูนะครับ มาดูก่อนว่าจะมีวุ้นไม้ไผ่ไหม ตัดดูวุ้นไม้ไผ่ก่อน จะมีไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ โอ้โห โอ้โหน้ำเต็มหมดเลย ไม่มีวุ้นนะครับ จุดนี้ไม่มีวุ้น มีแต่น้ำนะครับ น้ำเต็มหมดเลย วุ้นไม้ไผ่นะครับ เราจะเอาวุ้นไม้ไผ่ นี่ครับ ตัวนี้มี มีนะครับ ข้อนี้ก็มี ข้อนี้มีนะ น้ำ ไม่น่าจะมีนะครับ มีน้ำ ไม่มีน้ำจะไม่น่าจะมี ข้างบนมี เดี๋ยวข้อนี้จะมีไหม มีแต่ไม่มาก นี่นะครับ นี่ครับทุกคน อยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตักให้ดูนะครับ นี่ครับ ใสเหมือนรังนกเลย นี่คือวุ้นไม้ไผ่นะครับ หากินยากนะฮะ เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ ครับ มันหากินยาก นี่นะครับ โอ้ย ตก ตกเสียซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ คอนี้ก็มีอะไร มันจะแคบนะครับ เดี๋ยวจะตัดมา เดี๋ยวจะเจาะใหม่ เจาะให้มันกว้างๆนะครับ ตัดไม่ได้ นี่ นี่ครับ ยอดเลยครับ แล้วก็มาใส่กระบัง นี่ อร่อยเลยนะครับ มีทุกข้อ ว้าย เอา อย่าตกนะเว้ย อย่าตกนะเว้ย นี่ อึ๊บ ก็ข้อนี้ก็เยอะนะครับ ข้อนี้ ข้อนี้ อึ๊บ นี่ สวยนะครับ อึ๊บ นี่ครับ มาถึงจุดนี้ นี่ก็ต้นไทรเหมือนกัน สวยมากเลย อันนี้ต้นไทรใหญ่นะครับนี่ ก็ผลงานเราที่เราได้มา นี่ นี่ครับ นี่คือวุ้นไม้ไผ่นะครับ ก็เราก็จะลงจากเขานะครับ นี่ ว้า ไปต่อดีกว่านะครับ ลงจากเขา ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ฝนก็ทำท่าจะตกนะครับ